วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักรถออฟโรดระดับตำนานที่กลับมาด้วยโฉมใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ทันสมัยกว่าเดิมและพัฒนาทุกด้านให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการลุยเส้นทางที่ยากที่สุด Toyota Land Cruiser 250 รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะนอกจากจะสืบทอด DNA ของ Land Cruiser รุ่นพี่ที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกแล้ว ยังเพิ่มเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนและความสะดวกสบายให้เหมาะกับผู้ใช้ยุคใหม่มากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าในประเทศไทยรถรุ่นนี้ได้รับความสนใจแบบมหาศาล เพราะหลายคนกำลังมองหารถที่แข็งแรง ทนทานใช้งานได้จริง และมีภาพลักษณ์ที่เหนือระดับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าดีไซน์ภายนอกของรุ่นนี้ทำออกมาได้โดดเด่นมาก ตัวรถยังคงคอนเซปต์ทรงเหลี่ยมแบบดั้งเดิมที่หลายคนหลงรัก แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและดุดันขึ้น ไฟหน้าแบบวงกลม LED ที่ให้ความรู้สึกย้อนยุคผสมความล้ำสมัย กระจังหน้าทรงเหลี่ยมใหญ่ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของ Land Cruiser อย่างชัดเจนบังโคลนถูกออกแบบให้รองรับการลุยอย่างหนัก ตัวถังทั้งหมดให้ความรู้สึกว่าเป็นรถที่พร้อมเผชิญทุกเส้นทาง ตั้งแต่โคลนลูกรังหินไปจนถึงเส้นทางลาดชันในภูเขาการออกแบบดีไซน์เหล่านี้ไม่ได้ทำเพื่อความเท่เท่านั้น แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพให้กับรถ เช่นมุมปะทะที่กว้างขึ้นการยกความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นทำให้ปีนป่ายได้ดีขึ้นและลดความเสี่ยงต่อการกระแทกพื้น Toyota Land Cruiser 250 ใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F เหมือนรุ่นใหญ่ Land Cruiser 300 ซึ่งแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ตัวเฟรมได้รับการออกแบบให้ทนแรงบิดสูง ช่วยให้รถมีความนิ่งมั่นคงและควบคุมได้แม่นยำมากขึ้นยิ่งเวลาวิ่งบนถนนที่ไม่เรียบหรือเส้นทางออฟโรดสุดโหด คุณจะสัมผัสถึงความแตกต่างชัดเจนว่ารถมีความแข็งแรงและเชื่อถือได้จริง ในประเทศไทยสภาพถนนหลายพื้นที่ไม่ได้ราบเรียบทั้งหมด บางครั้งมีหลุมบ่อบางเส้นทางฝนตกหนักหรือมีเส้นทางธรรมชาติที่หลายคนต้องเดินทางบ่อยๆ ดังนั้นแพลตฟอร์มนี้ช่วยให้ Land Cruiser 250 กลายเป็นรถที่ขับได้มั่นใจทุกสภาพถนน สำหรับระบบขับเคลื่อนรุ่นนี้ใช้ระบบ 4WD แบบ Full Time ซึ่งถือว่าเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ดีที่สุดของ Toyota ทำงานตลอดเวลาเพื่อให้สมรรถนะสูงสุดในทุกสถานการณ์ คุณไม่จำเป็นต้องปรับโหมดให้ยุ่งยาก เพราะระบบจะปรับการกระจายแรงบิดให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกดิฟทั้งกลางและท้าย ทำให้ล้อทั้ง 4 สามารถส่งกำลังได้เท่ากันเวลาติดหล่ม เจอทรายลึกหรือวิ่งบนหินลื่นๆ ระบบ Cruise Control ก็ยังเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะมันจะช่วยควบคุมความเร็วให้สม่ำเสมอขณะลงทางชัน ทำให้คุณไม่ต้องแตะเบรกให้เหนื่อย และไม่เสี่ยงที่ล้อจะไถลลงอย่างรวดเร็วเกินไป สำหรับเครื่องยนต์ในไทยส่วนใหญ่จะเห็นรุ่นดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงถึง 204 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นแรงบิดที่สูงมาก เหมาะสำหรับการล่าการปีนหรือการลุยหนักๆเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งยังทำให้การเดินทางไกลประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม โตโยต้าปรับจูนให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้รถรู้สึกมีกำลังต่อเนื่องแม้บรรทุกหนัก นอกจากรุ่นดีเซลแล้วบางประเทศยังมีเครื่องยนต์ไฮบริด 2.4 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังกว่า 320 แรงม้าทำให้เร่งแซงได้เร็วมากสมรรถนะใกล้เคียง SUV พรีเมียมระดับสูงแต่สำหรับไทยรุ่นไฮบริดอาจเข้ามาในราคาค่อนข้างสูงเพราะค่าภาษี และคนไทยยังนิยมตัวดีเซลที่ดูแลรักษาง่ายกว่าและเหมาะกับการใช้งานระยะยาวมากกว่า พูดถึงสมรรถนะบนถนนจริงหลายคนอาจคิดว่ารถออฟโรดแบบนี้จะต้องขับยากในเมือง แต่โตโยต้าปรับจูนใหม่จนทำให้ขับง่ายจนคุณแทบจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถตัวถังบนเฟรม พวงมาลัยมีความแม่นยำเบาในความเร็วต่ำและนิ่งในความเร็วสูงช่วยให้ลัดเลาะในเมืองได้สบายระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้รถนุ่มขึ้นในถนนเรียบ และดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีในถนนที่ขรุขระ เวลาเลี้ยวหรือเข้าโค้งรถให้ความมั่นคงและไม่โคลงมากเหมือนรถออฟโรดยุคเก่าทำให้คนที่ไม่เคยใช้รถแนวนี้ก็สามารถขับได้แบบไม่ต้องปรับตัวมาก ส่วนในการลุยเส้นทางธรรมชาติรถรุ่นนี้แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางโคลนเส้นทางหินทางฝุ่นหรือทางลาดชันระบบขับเคลื่อนทั้งหลายทำงานได้ดีมากจนแทบไม่ต้องออกแรงเอง ระบบช่วยต่างๆ จะเข้ามาช่วยให้รถผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้น เช่น Multi Terrain Select ที่จะกำหนดรูปแบบการส่งกำลังตามประเภทพื้นผิวที่คุณกำลังลุยทำให้ล้อไม่ฟรีทิ้งและเกาะถนนได้ดีกว่า ระบบเหล่านี้คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Land Cruiser เป็นรถที่ผู้ใช้งานทั่วโลกไว้ใจในเรื่องความทนทานและความสามารถในการลุยแบบสุดขีด ภายในของรถได้รับการออกแบบอย่างลงตัวระหว่างความหรูหราและความทนทาน เบาะนั่งถูกดีไซน์ให้รองรับสรีระได้ดี ไม่เมื่อยแม้นั่งนานวัสดุภายในมีทั้งแบบนุ่มสัมผัสและวัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานหนัก หน้าจอขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วแสดงผลได้คมชัดรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่องแอร์และปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายแม้ใส่ถุงมือ ระบบปรับอากาศ 3 โซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสบายอย่างทั่วถึง เบาะหลังให้พื้นที่กว้างและนั่งสบาย สามารถพับเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้ง่าย เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่ต้องเดินทางพร้อมของจำนวนมาก ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเปิดกว้าง ทำให้ใส่ของชิ้นใหญ่ได้สบายเช่นอุปกรณ์แคมปิ้งกระเป๋าเดินทางหรือของใช้สำหรับทำงานนอกสถานที่ ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยโตโยต้าให้ระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดซึ่งรวมระบบสำคัญทั้งหมดเช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยประคองพวงมาลัย รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาและเซ็นเซอร์รอบคันทำให้ทุกการเดินทางมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือขับต่างจังหวัดที่ต้องใช้ความเร็วสูง ราคาของ Toyota Land Cruiser 250 ในประเทศไทยหากนำเข้าแบบเต็มจะอยู่ในช่วงประมาณ 4-5 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับสเปคและผู้นำเข้าแม้ว่าราคาจะค่อนข้างสูงแต่หลายคนมองว่าคุ้มค่าเพราะรถรุ่นนี้ให้ทั้งความทนทาน ความเชื่อถือได้ภาพลักษณ์ที่ดูภูมิฐานและสมรรถนะที่ใช้งานได้จริงทุกสภาพถนน ตัวรถมีมูลค่าขายต่อสูงและการบำรุงรักษาทำได้ง่ายตามสไตล์โตโยต้าอีกด้วย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนไทยจำนวนมากยอมจ่ายเพื่อแลกกับรถคันนี้ Toyota Land Cruiser 250 คือรถที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการรถที่พร้อมใช้งานจริงในทุกสถานการณ์ ที่ต้องการความมั่นใจว่าสามารถขับไปที่ไหนก็ได้ทั้งในไทยและต่างประเทศ และที่ต้องการรถที่ทนทานใช้งานได้ยาวนานนับ10 ปี มันคือรถที่รวมทั้งความแกร่งเทคโนโลยีสมรรถนะและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว ทำให้มันเป็นหนึ่งใน SUVs ที่ครบที่สุดในตลาดตอนนี้